สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับปรเมศครับ
อาจารย์ครับอ่าพรบความปลอดภัยทางชีวภาพที่เราเรียกกันสั้นๆว่ากฎหมาย GMO เนี่ยนะครับ
ครับผม
ในมุมของนักเศรษฐศาสตร์การเมืองอย่างอาจารย์เนี่ยมันมีแง่มุมอะไรที่ที่เราจะมาเปิดประเด็นคุยกันอาจารย์ครับ
อ่า นะ ครับผมคือ Gen GMO เนี่ยคือ genetic อ่า <coughs> เขาเรียกว่าเป็น อ่า genetic modification organism เนี่ย
ฮะ
เป็นเป็นเรื่องของการ ตัดต่อยีนเพื่อ
อ่า
เปลี่ยนแปลงพันธุ์ผมไม่ใช่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
อ่า
เปลี่ยนแปลงพันธุ์อะไรนะอันนี้เนี่ยมันเป็น นโยบายเชิงเศรษฐกิจและการเมือง
อืม
ของทุนอเมริกันและรัฐบาลอเมริกัน
ครับ
คือคือเวลาเรามองปัญหาปัจจุบันเราเรา เรามักจะมองทุน เกษตรของอเมริกาเนี่ยเหมือนกับว่าเป็น อะไรเป็นตัวปฏิวัติเขียวนะเป็นตัวที่สร้างความเจริญงอกงามทางเกษตรต่างๆนะ
อืมอืม ครับ
ถ้าเรามองในเชิงประวัติศาสตร์เลยจะพบว่าโอ้ทุนทุนเกษตรอเมริกันเนี่ยมันร้ายกาจจริง
ฮะ
ร้ายกาจจริงยังไงครับเขา ก็ทำทุกอย่างครับเพื่อผลประโยชน์ของเขา
ร้ายกาจนะอาจารย์เมื่อกี้ฟังไม่ชัดเขาร้ายกาจใช่ไหมฮะหรือว่ายังไงฮะ
เขาร้ายกาจครับ
อ๋ออ๋อ
เขาร้ายกาจในลักษณะที่เขาทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของเขานะครับ
อืม อืม
นะผมยกตัวอย่างนะ เอากับประเทศไทยเลยนะ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยคุณเชื่อไหมว่าอเมริกาเนี่ยไม่ได้ปลูกข้าวเจ้านะ
อืม
เออแล้วอยู่มาวันหนึ่งนะเราก็คิดว่า เอากระแสปฏิวัติเขียวนะ Green Revolution เข้ามา
ครับ ครับ
ทำนองว่าเราต้องเพิ่มผลผลิตอย่างโน้นอย่างนี้นะเพื่อทำให้เกิดการผลิตนะ
อืม ฮะ
แล้วเราก็ไปจ้าง นักวิชาการ
ฮะ
อเมริกันมานะเพื่อมาช่วยปฏิวัติเขียวให้เราเรื่องข้าวเลยนะ
อ่า อ่า คือทั้งที่อเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้กินข้าวเจ้าเป็นอาหารหลัก
ไม่ครับไม่ครับแต่แต่แต่เรานี่มันถูกคือหลังสงครามโลกเนี่ยนะครับ
เออ เออ
เราถูกอิทธิพลอเมริกันมันครอบอเมริกาดีทุกอย่างครับ
อ่าคือ อะไรที่เป็นอเมริกันเนี่ยมันประเสริฐเลิศเลอหมดเลยอ่า
ดีหมด แล้วก็นักวิจัยสองคนที่เป็นศาสตราจารย์นะครับ
ครับ
นะแล้วเขาก็มาศึกษาว่าจะทำยังไงนะพัฒนาพันธุ์ข้าวเราได้นะ
อืม อืม
วิธีทำของเขาอย่างเขาก็ จับเอาพันธุ์ข้าวต่างๆของเราใส่ลงไปในกระถางของเราสามร้อยกระถางนะ
อืม ครับ
แล้วก็ทดลองว่ากระถางไหนใส่ปุ๋ยเข้าไปแล้วมันโตเร็วนะกระถางนั้นดีที่สุด
อืม ครับ
กระถางไหนใส่ปุ๋ยเข้าไปแล้วมันไม่โตไม่ดีให้ตัดทิ้งซะพันธุ์นั้นทิ้งซะ
อืม อืมอืม
ปรากฏว่ามีพันธุ์พันหนึ่งพันปิ่นแก้ว
อ๋อ ครับ
โอ้ใส่ปุ๋ยเท่าไรกูก็เฉยๆกูนะ พันธุ์เนี่ยนะ
อืมอ่า
แต่มันเป็นพันธุ์ที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งของโลกเมื่อปีสองสี่หกศูนย์ นะ
อ๋อ
ปรากฏอาจารย์สองคนก็ทิ้งเลยพันธุ์นี้ใช้ไม่ได้ไม่สนองตอบต่อปุ๋ยอ่า
อ่า
แล้วก็มีพันธุ์หนึ่งนะ มันอยู่ในกระถางที่ร้อยห้าอ่าใส่ปุ๋ยปั๊บโตพูดปั๊บพูดปั๊บไอ้นี้ต้องเก็บอันนี้ต้องเก็บ
ฮะ อ๋อดี อ่า
มันเลยกลายเป็นกขหนึ่งศูนย์ห้า
อ๋อ อ๋อหนึ่งศูนย์ห้านี่คือกระถางที่ร้อยห้าในการวิจัย
อ้าวจากนั้น กระถางที่ร้อยกระถางที่ร้อยห้านี่เลยครับ
อ่า
เออนะจากนั้นเนี่ยโอ้ยเราก็ปฏิวัติเขียวนะใส่ปุ๋ยเข้าไปเราก็คนขายปุ๋ยครับอเมริกากับขายครับเออ
ครับ ฮะ ฮะ ฮะ
นะแล้วก็ได้ ไอ้เราที่เราปฏิวัติ การเพิ่มผลผลิตของเราเนี่ย
ฮะ
ก็ต้องอาศัยปุ๋ยอเมริกา
ฮะ
มาอย่างนี้ครับนะ
ฮะ
จากนั้น
อ่า
นะอาจารย์สองคนเนี่ยนะ ก็นำเอาพันธุ์ข้าวของเราเนี่ย
ครับ
ไปปรับปรุงพันธุ์ในอเมริกา
อืม
กลายเป็นว่า อเมริกาเนี่ยผลิตข้าวเจ้าแข่งกับเราอ่ะ
อ้าว
อ้าวเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อืม อ้าวเลยตอนนี้
แข่งแข่งกันเราไม่พอนะไอ้ข้าวเจ้าเนี่ยครับมันเป็นข้าวที่ที่คนจนเขากินกันนะส่วนมากก็โดยรวยบางทีฝรั่งมันก็กินพวกข้าวสาลีกินอะไรก็มันไปมันมันเทศอะไรเนี่ย
ฮะ ครับ ฮะ ครับ
คราวนี้ประเทศที่กินข้าวส่วนมากเป็นประเทศที่ค่อนข้างยากจนหน่อยเนาะ
ครับ
เออในแอฟริกาต่างๆนะ อเมริกาบอกว่าเราต้องการช่วยประเทศยากจนจะขายข้าวราคาถูกให้นี่มา
อืมอืม
มาเล่นแย่งตลาดเราเลยนะ
อ่า
มันเลยออกกฎหมาย
อ่า
พี แอล สี่แปดศูนย์ อ่า Public Law สี่แปดศูนย์ ขายข้าวสินเชื่อครับ คือขายเชื่อนะ
อ๋อ อ่าโอ้โห
ขายไปได้หนึ่งปีก็เก็บตังค์นะ
ครับ
ไอเราประเทศจนๆขายเชื่อไม่ไหวเขาจะขายเงินสดครับ
อ่าขายเงินสดอ่า
มันแย่งตลาดเราเฉยนะครับ
อันนี้ลูกค้าก็ก็ต้องอยากได้เงินเชื่อใช่ไหมอาจารย์
ก็ถูกต้องอ่ะดิ
<laughs>
เห็นไหม
อ่า
นี่ยกตัวอย่างนะ อ้าว อ่าต่อมาอเมริกาเนี่ยเขาก็เป็นเจ้าหลังสงครามโลกครั้งนี้ครั้งที่สองนะเขาก็เป็นเจ้าเรื่องเศรษฐกิจเขาเขาเสียหายจากสงครามน้อยมากใช่ไหม
ครับ ฮะ
โฆษณาการค้าเสรีเราจะต้องจัดตั้งการเงินเสรีตั้ง
อ่า
ไอ เอ็ม เอฟ ตั้ง World Bank ขึ้นมาแล้วบอกเราต้องมีการค้าเสรี แล้วก็ไปตกลงกันที่คิวบา
ครับ
นะสร้างกติกาฮาวาน่าชาร์เตอร์ขึ้นมา
อืม
ต่อไปนี้นะเราต้องลดภาษีการค้าใครส่งสินค้าไปประเทศไหนก็ลดภาษีการค้ากันมันจะค้าขายเดี๋ยวโตโอลาน
อ่า
เหมือนที่เราโฆษณาปัจจุบันนั่นแหละนะลดภาษีการค้านะค่า
ครับ
เอฟ ที เอ เราพูดปัจจุบันนะ
ครับ
สมัยนั้นก็มีมาแล้วฮาวาท
อืมอืม
ี่ว่าการทำตามข้อตกลงฮาวาน่าชาร์เตอร์
อืม
แล้วก็จัดตั้งองค์การขึ้นมาเรียก ไอ ที โอ อ่า
อ่า
International Trade Organization นะ
อ่า
มันก็เหมือน ดับเบิลยู ที โอ นี่แหละครับ
อ่า
เออนะเหมือนกันเนี้ยนะ
ครับ
แต่ว่าพอตั้งขึ้นมาแล้วนี่นะ นะปรากฏว่า มันมี ทุนเกษตรของอเมริกา มันบอกเฮ้ย ถ้ามีการลดภาษีนำเข้าสินค้าเกษตรนะ
อืม
สินค้าเกษตรอเมริกาตายแน่
อืม
เพราะทุนอเมริกามันทุนเกษตรนะกดดันรัฐบาลต้องยกเลิกนะการค้าเสรีเกษตร
ฮะ อ่า
นี่
อ้าวไหนบอกว่าเป็นอ่าอะไรก็เสรีเสรีหมดเลย เออ
แต่เนี่ยกลุ่มพวกนี้นะครับ นะกลุ่มผู้ประชาชนเราเนี่ย
ครับ
กดดันรัฐบาลครับ
อืม
เออ แล้ววิธีกดดันเขานะครับ นี่เนี่ย เขาเป็นสมาชิกของ ซี เอฟ อาร์
ฮะ
เออนะอ่า
อ๋อ
ซี เอฟ อาร์ นะเขาชื่อ
ฮะ
On Foreign Relations นะนะ เออถ้าคุณประเมศไปกดดูใน
ฮะ
ในในวิกิพีเดียจะรู้ว่าเออไอ้นี่มันมันมันใหญ่โตโอฬารอย่างไรควบคุมรัฐบาลอเมริกาอย่างไรนะ
ครับครับอ่าได้ยิน มันเป็นเหมือนองค์กรหลังหลังม่านองค์กรหลังฉากอะไรแบบนี้ได้ไหมอาจารย์
มันเดี๋ยวนี้มันเปิดตัวแล้วครับ
เปิดตัวเลย <laughs> ไม่หลังละ
ไม่ปิดแล้วนะ
อ่า
เสร็จแล้วพวกนี้นะกดดัน คุณเชื่อไหม
ฮะ
อเมริกาเป็นผู้เริ่มต้นการค้าเสรี
อืม
ต้องยกเลิก ไอ ที โอ เลยนะ
อืม ฮะ
เออว่าการค้าเสรีประเทศเนี่ยเลิกเลยครับถูกทุนเกษตรกดดัน
อืม
จบเลย
ฮะ
ไม่ยกอย่างนะเขาอยากกันนะ ต่อมา สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีบริษัทเกษตรก็มีความใฝ่ฝันที่จะครองตลาดอาหารของโลก
ครับ
เออนะ คราวนี้ มูลนิธิที่ใหญ่มากนะแล้วก็ศึกษา pilot project ต่างๆเรื่องโครงการนำร่องต่างเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับพืชเกี่ยวกับสัตว์นะ
ฮะ ฮะ
ก็คือร็อกกี้เฟลเลอร์
อ๋อล็อกกี้เฟลเลอร์ให้ทุนคนไปเยอะแยะไปหมดเลย
อ่า
อ่า
วิธีการของร็อกกี้เฟลเลอร์เนี่ยนะ ก็คือการที่ ให้มูลนิธิเนี่ยให้ทุนการศึกษาไงให้ทุนการศึกษาให้ทุนวิจัยต่างๆนะ
ครับ ฮะ ดูดูเป็นนักบุญนะอาจารย์
โอ้นักบุญนักบุญอุ้ยนี่นักบุญนักบุญ
อ่า
เป็นเป็นเป็นเรียกซันตาคลอสนะภาษาคริสต์มาสเนี่ย
ฮะอ่าซันตาคลอสอ่า
แล้วเป็นซันตาคลอสแจกทุนใหญ่เลยนะ
ฮะ
แล้วก็ไปแจกทุนวิจัยและนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยเกษตร
ครับ
เมื่อปีสองห้าหนึ่งสอง
อืม
ก็ศึกษาวิจัยนะ ได้ข้อมูลละเอียดยิบนะ นะสรุปว่า เมืองไทยยังมีช่องว่างนะเรื่องอุตสาหกรรมอาหารสัตว์และอุตสาหกรรมพืช
อืม อืม ครับ
ของเราในพืชไม่ขาดแคลนอยู่แล้วแต่การทำเป็นเชิงอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นช่องว่างอยู่เราไม่ค่อยได้ทำ
ครับ
เราเรียกการทำในเชิง agro business คือธุรกิจเกษตรนะ
อืม อืม
งานวิจัยที่นั้น ได้มานะจ้างถูกดูนักวิจัยเราเราอย่างว่านะได้มาล้านสองล้านดีใจตายแล้ว
ครับ
มันยังไงครับมันรู้ช่องทางหมดแล้ว
อืม
พอรู้ช่องทางหมดทำไงกันนี้ มันก็เอางานวิจัยนี้ให้บริษัท Arbor Acre
อืม
Arbor Acre เนี่ยก็คือบริษัทในตระกูลร็อกกี้เฟลเลอร์เนี่ยนะครับ
ครับอ่า
ถ้าพูดแต่ภาษามุสลิมนะ
ฮะ
มันบริษัทของยิวแท้ๆนี่ยิวเลยนะ
อ๋ออ๋อ ฮะ
ยิวสกุลรถชายเลยนะพวกนี้นะ
อ่า ฮะ
เออ Arbor Acre ก็รู้แล้ว ท่านจะครองตลาดอาหารสัตว์และตลาดพืช
อืม
ตลาดพืช ต่างๆในเมืองไทยอย่างไร
ฮะคือรู้จากการที่ให้ทุนนักศึกษาไปทำวิจัย
อ่าให้อาจารย์ด้วยแหละ
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็ให้ทุนนักศึกษาบ้านเราเนี่ยไปเรียนอเมริกาด้วย
ครับ
นะแล้วก็ให้ทุนวิจัยอาจารย์ได้ข้อมูลมาปั๊บก็ยกให้บริษัท
อืม อืม
Arbor Acre
อืม ฮะ
Arbor Acre ก็เลยมาจีบ บริษัทเจียไต
อืม
อ่าเจียไตกับ Arbor Acre เลยร่วมหัวจมท้ายกัน จัดตั้ง Arbor Acre Thailand
อืม
นี่เป็นที่มาของการขยายพันธุ์หมูพันธุ์ไก่พันธุ์ข้าวโพดสารพัด
อืมอืม
นะ เทคนิคที่สำคัญเนี่ยนะคือการปรับปรุงพันธุ์ สัตว์และพืชเหล่านี้
ครับ
ให้ทุกชนิดเป็นหมันครับ
โอ้ เพื่อเพื่อที่จะจะต้องซื้อพันธุ์เขาต่อไป
อ่าคุณจะเลี้ยงไก่ไข่ พอมันแก่ปั๊บไข่ไม่ได้แล้วเราจะจะเอาไข่ที่มันไข่มาไปฟักมันฟักไม่ได้เป็นหมันมาแล้ว
อืม อ่า ไม่ได้ อ๋อครับ
ต้องไปซื้อลูกไก่จะเข้ามา
อ่า
อ่าจะปลูกข้าวโพดที่ให้ผลดีตามที่เขาโฆษณาใส่ปุ๋ยกินปุ๋ยมากแล้วโตมากนะ
ฮะ ฮะ ฮะ
มารอบนี้จะเอาข้าวโพดที่ออกฝักแล้วมาปลูกปลูกไม่ได้ครับต้องไปซื้อพันธุ์มา
อืมอืมอืม
ตกลงเขาก็ผูกขาดพันธุ์พวกเขานะ
ครับ
พันธุ์เบอร์เอเกอร์นี่นะ
ฮะ
ทั้งหมูทั้งเป็ดทั้งไก่สารพัด
อืม
อันนี้ ทำยังไงจะครองตลาดได้
ครับ
เข้าหารัฐครับ
อืม
อ่าตอนนั้นก็มีการปราบคอมมิวนิสต์กันนะ
ฮะ
โอ้ยเราก็เสนอนะที่ไหนมีที่ไหนคนยากจนมากมีคอมมิวนิสต์มากเพราะฉะนั้นวิธีการช่วยคนมีความยากจนน้อยลงมีอาชีพแข็งแรงนะต่อต้านคอมมิวนิสต์นะ
อ่า ฮะ
เราก็ต้องส่งเสริมให้คนมันมีอาชีพใหม่ๆขึ้นมาเช่นการเลี้ยงไก่
อ่า เอาไก่เอาไก่ไปเลี้ยง
ธรรมดาเนี่ยไก่บ้านมันก็มีอยู่แล้วนะ
ครับ
มันโตช้านะโตช้าต้องเลี้ยงไก่ซีพีอ่าต้องโตเร็วนะแต่มีข้อแม้นะ
อืม อืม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  ฮะ
ใครซื้อไก่ซีพีไปเนี่ยต้องซื้ออาหารสัตว์ซีพีด้วยนะ
อ่า
ไม่งั้นไม่โตนะ
ฮะ
เออ
อ่า
แล้วก็ใช้กลไกต่างๆของรัฐบาลครับ
อืม
ล็อบบี้รัฐบาลใช้รถฟรีใช้คนฟรีสารพัดเลยนะ
อ่า เอ๊ะไอเอ๊ะเรื่องแบบนี้อาจารย์
ครับ
รัฐบาลในยุคนั้นราชการยุคนั้นเนี่ยรู้ รู้ไม่ทันหรือว่ายังไงครับรู้ไม่เท่าทันว่าเอ่อหรือเขาหวังดี
ผมผมก็ไม่ไม่ไม่สรุปสรุปอย่างไรนะ
เออ
มีงานวิจัยพวกนี้ก็ทำไมผมอ่านผมตีความแบบของผมอ่ะ
เออ
แล้วทำไมพวกนั้นไม่ตีความแบบของผมอ่ะ
เออ
เออ
ฮะ
มันก็อย่างนี้นะตกลงการส่งเสริมนี้เนี่ยมันทำให้การเลี้ยงไก่บ้านเนี่ยถูกลดลงเรื่อยๆเพราะว่ามันมันมันบอกซื้อไก่ซีพีดีกว่านะไก่บ้านขยายพันธุ์ได้ไก่ซีพีขยายพันธุ์ไม่ได้ต้องซื้อไปเรื่อยๆในที่สุดไม่กี่ปีนะไก่ซีพีก็ครองตลาด
อืม อ่า อ่าไก่บ้านมันนี่ อืม ฮะ
อ่าคราวนี้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
มันเป็นการบอกว่า ทุนเกษตรของอเมริกาเขาวางแผนตัวอย่างว่า
อืม
เขาจะครองตลาดยังไงคือว่าหนึ่งเขาต้องผูกขาดพันธุ์
อืม ครับ
นะสองเขาต้องล็อบบี้ให้รัฐบาลเป็นเครื่องมือของเขา
อืม
อ่า อ่านี่ยกตัวอย่างข้าวนี่ยกตัวอย่างมาพืชผักคราวนี้มามาอีกตัวหนึ่งมายุคของอ่าเรแกนนี่นะ
ครับ
เรแกนต้องการฟื้นฟูเศรษฐกิจอเมริกาต้องการที่ปรับปรุงการค้าเสรีใหม่แล้วก็ยังมีความใฝ่ฝันที่จะให้อเมริกาครองตลาดสินค้าเกษตรทุกชนิด
อืม
นะเขาครองอยู่แล้วมีข้าวโพดมีถั่วเหลืองนะมีข้าวสาลีนะอ่าแล้วก็มาแล้วจะมาพวกวัวพวกหมูพวกไก่คราวนี้ต่อมาประเทศด้อยพัฒนาต่างๆของเราประเทศก็พัฒนาเหมือนกันนะ
ครับ
ก็แข่งกันมาเนี่ยคราวนี้เขาเอาใหม่
ครับ
ปรากฏว่า คนสำคัญในวงการรัฐบาลยุคเรแกนนี่นะ ก็มาจับมือกับมอนซานโต
อืม
โอ้ยศึกษาให้ทุนสนับสนุนลดภาษีสารพัดนะนะ ทำการศึกษาวิจัย
อืม
มอนซานโตก็มีการศึกษาวิจัยการตัดต่อยีน
อืม
นะเอา GMO นี่แหละ
ฮะ
ประสบความสำเร็จ
ฮะ
แล้ว นะเรแกนก็บอกว่านี่ตอนนี้เราใช้ระบบเสรีนิยมใหม่
อืม
เราจะลดบทบาทรัฐบาล ให้ภาคเอกชนเขาจัดการเขาเองอย่าไปยุ่งเขามาก
อืม
นี่ไง ออกกฎหมายพวกนี้ออกมาส่งเสริมเอกชนเต็มที่
ครับ
เสร็จแล้ว มอนซานโต้ก็จะเอานำพันธุ์ GMO นะ
ฮะ
มีการผลิต พันธุ์ GMO ขึ้นมามีการผลิตฮอร์โมนนะ
ครับ
เรียกว่า บี จี เอส นะ บี จี เอส อะไรกันนะ พวก พวกนี้ก็เป็นเป็นเป็นฮอร์โมนที่กินแล้วโตไวนะเป็นเป็นวัวก็กินเลือดนมเยอะอะไรนะ
อืม ฮะฮะ
อ่านะ พวกนี้เสร็จแล้ว ปรากฏ รัฐบาลสนับสนุนเพื่อก็มองแล้วว่าถ้าพันธุ์
ครับ
GMO นี้นะ
อืม
ไปใช้ที่ไหนเนี่ยนะไอ้มอนซานโตบอกนี่มันเป็นเป็นพันธุ์ใหม่ของโลกที่เขาคิดขึ้นมา
อืม
เออมันให้ผลอย่างนี้ให้ผลอย่างนั้นเติบโตอย่างนี้นะถ้าใครไปปลูกเนี่ยนะก็ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์เขาก็ไปขายจ่ายลิขสิทธิ์เขาใช่ไหมนี่มันเริ่มเริ่มนะเริ่มแล้ว
ครับ ครับ ครับ
คราวนี้ ก็มีนักวิทยาศาสตร์ เออไอ้พันธุ์อย่างนี้นะมันการตัดต่อยีนเนี่ยนะเออมันมีผลดียังไงใช่ไหม
ครับ ฮะ
ก็มีการศึกษากัน
อืม
พอศึกษากันปรากฏว่ามีนักวิจัยในยุโรปคนหนึ่งนะ เออ วิจัยเนี่ยพบว่า มัน มันไอ้พวก GMO ทั้งหลายเนี่ยแล้วก็พวกฮอร์โมนที่ไปกระตุ้นกับสัตว์นะ
ฮะ
ไอ้ใหม่ๆนะมันก็ทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นนะ
ฮะ
แต่มันมี side effect ก็คือว่า อย่างเช่นไปทดลองในหนูเนี่ยนะ
ครับ
ปรากฏว่าตับหนูนี่เล็กลงนะเออสมองหนูฝ่อลงนะ
อืม ฮะ
เอออะไรเงี้ยนะ
ฮะ
อ่าที่เป็นทีนี้ อันนี้ก็พบในสัตว์ใช่ไหม
ครับ
ถ้ามันในพืชอ่ะ
อืม
ถ้าพวกนี้ไปอยู่ในพืชถ้าคนกินเข้าไปเนี่ย
ครับ
สมองจะฝ่อเหมือนหนูไหมเนี่ย
ฮะ
เออตับมันจะเล็กเหมือนหนูที่มันเล็กลงหรือเปล่าเนี่ย
อืมครับ
ก็มีการตั้งข้อสงสัยใช่ไหม
ครับ
งานวิจัยนี้ ไม่เปิดเผย
อืม
อ่านะ อ่าแต่มันเขียนอยู่ในงานของเขาเรียกอ่า วิลเลียมนะอ่าอิงดาวนะ
ฮะ
เขาเขียน The Seed of Destruction แปลว่าเมล็ดพันธุ์แห่งการล้างทำลาย
ฮะอ๋อ
นะ หนังสือพวกนี้มันว่าเปิดเผย
อืม
อะไรพวกนี้นะ
ครับ
ทีนี้พวกเมล็ดพันธุ์แห่งการล้างทำลายพวกนี้นะ มันก็ตั้งข้อสงสัยขึ้นมา เอ๊การทดลองเบื้องต้นของอาจารย์คนนี้ที่ที่ลอนดอนเนี่ยนะ มันมีผลกระทบอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นไอ้
ครับ
GMO ที่มันอยู่ในพืชเนี่ยนะแล้วมากลายเป็นอาหารเนี่ยหรือแม้แต่การตัดต่อพันธุ์สัตว์การใช้ฮอร์โมนเร่งความเติบโตสัตว์เนี่ยถ้าคนกินเข้าไปแล้วเนี่ย
ฮะ
สมองมันจะฝ่อหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
ตับมันจะเล็กลงหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยเป็นข้อสงสัยที่ ซึ่งเป็นการวิจัยเบื้องต้นเนี่ยให้เกิดข้อสังเกตตรงนั้น เขาหยุดไม่ให้วิจัยเลยทั่วโลกผลงานวิจัยทุกชิ้นไม่เผยแพร่
ฮะ
มันเป็นการร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลอังกฤษยุคเทเชอร์กับเรแกน ห้ามเผยแพร่ผลงานทั้งหมดอ่าไปเรื่องเอกชนเขาอย่าไปยุ่งเขาก็ทำแล้วเรื่องของเขาว่าไปนี่เลยนะ อ่ามีกฎหมายรองรับนะรัฐบาลจะไปยุ่งเขาอ่า
ครับ
เอ๊ะไปช่วยตรวจสอบกันเองเป็นเรื่องเอกชนเขารัฐบาลจะไปยุ่งไปอย่างนี้เลยนะ
อืม อืม
นะเสร็จแล้วเนี่ย ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยนะในยุโรปก็จะเกิดก็สงสัยไงเพราะงานนี้นะยุโรปเป็นคนพบใช่ไหมในอังกฤษ
อืม
ก็สงสัยเพราะนั้น ก็ในยุโรปก็จะมีการเคลื่อนไหวบอกว่าถ้าอย่างนั้นนี่นะ ห้ามขายพืช GMO ไง
อืม
ถูกไหม
ครับ
เพราะไอ้งานวิจัยซึ่งงานวิจัยก็ไม่ได้เผยแพร่นะแต่มันคนมันรู้ไง
ฮะ
เพราะฉะนั้นก็สงสัย
อาจารย์ครับประเด็นประเด็นเรื่อง GMO เนี่ยมันมันมีอยู่สองมุมเท่าที่ผมสรุปเนี่ยนะหนึ่งมุมเรื่องความปลอดภัยกินแล้วเป็นอะไรมีเอฟเฟกต์มีผลกระทบอะไรอันนั้นเรื่องหนึ่งก็ยังเถียงกันอยู่นะ
อืม ถูกต้อง ใช่ เรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่ง
เถียงกันอยู่ทั้งบ้านเราก็มีคนมาโต้อ่า
แต่แต่เรื่องตรงนี้นะ อ่ามันมันมีเรื่องหนึ่ง
อ่า
ถ้า ถ้าเรายินยอมมันเผยแพร่
อืม
มันก็จะมีการผูกขาดพันธุ์ GMO ของมอนซานโต้ไง
อ่า ครับอันนี้แหละเรื่องสำคัญคือหนึ่งเรื่องความปลอดภัย
อ่านะ ซึ่งตรงเนี้ยนะ ตรงนี้เราไม่เคยคิด
ฮะ อ่า
แต่ผมมีบทเรียนเนี่ยบอกว่าเอ้าคุณดูสิพันธุ์อาเบอร์เอเกอร์เนี่ย
ฮะ อ่า
มันกินพันธุ์พื้นเมืองหมดใช่ไหม
ครับ
อ่าพอกินพันธุ์พื้นเมืองหมดเนี่ยถ้าเราจะปลูกเราต้องซื้อมันใช่ไหม
อ่า
ก่อนนี้เนี่ยพันธุ์ในชาวบ้านก็ไม่ซื้อกันก็แลกกัน
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ถูกมันซื้อหมดแล้ว
อ่า อ่า
อ่าที่พันธุ์ใหม่ GMO เนี่ยถ้าเราถ้าเรายอมให้มันเผยแพร่เนี่ย
ครับ
มันก็จะบอกว่าเอ้ยมันทำ GMO นะมีผลผลิตเพิ่มเท่านั้นเท่านี้เช่นถ้าเป็นเป็นเป็นวัวนมนะใช้ฮอร์โมน
อืมอืม อืม
GMO เนี่ยเพิ่มผลผลิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ
ฮะ
ถ้าเป็นพืชเนี่ยเพิ่มผลผลิตเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะ
ฮะ
อ่าถ้าใครอยากจะปลูก GMO เนี่ยจะได้รายได้ดีเท่านั้นเท่านี้ผลผลิตเพิ่มเท่านี้
อ่าอ่า อ่า
คนก็แห่ตามดีกับบ้านเราอ่ะ
ครับ
ถูกไหมพอแห่ตามบ้านพันเมืองเรียบเลย
อืม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะอ่าแล้วก็ ฟ้าหญิงเนี่ยนะฟ้าหญิงเราเนี่ยสินธรเราเนี่ยนะ
ครับ
ท่านก็พยายามที่จะ สงวนพันธุ์พื้นเมือง
อืม
แล้วก็ค่อยปรับปรุงพันธุ์จากพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยนะให้มันโตขึ้นโตขึ้นนะ
ครับ อืม
ผมเคยเข้าร่วมกระบวนการนี้นะคัดพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยเราเอาข้าวกล้องนะคุณประเมศ
ฮะ
ข้าวกล้องสามหมื่นเม็ดมานั่งคัดเม็ดที่สมบูรณ์ที่สุด
ครับ
แล้วเอาข้าวกล้องเนี่ยไปเพาะเป็นต้นกล้าได้เนี่ยข้าวกล้องเนี่ยเพาะต้นกล้าได้คุณรู้ป่ะ
อืม
เนี่ยผมผมก็ไปดูมาแล้วไปไปฝึกเข้ามาเหมือนกันเนี่ย
ครับ
แล้วก็ขยายพันธุ์พื้นเมืองออกมาเนี่ยนะมันก็ทำได้นะ
อืม อืม
ทีนี้ถ้าสมมติเราปล่อย GMO เนี่ยมันระบาดในตลาดเราเนี่ย
ครับ อืม
แล้วแล้วก็เกษตรเราก็อยากจะได้ผลผลิตเพิ่มเพิ่มนะ
ฮะ
มันเหมือนกับเคยเป็นมาแล้วเนี่ยนะ
ฮะ
รับรองได้ว่า เขานะครับ
ฮุบตลาดแน่นอน
นะฮุบตลาดแน่นอน
อ่าพันข้าว
และวันนั้น วันนั้นถามว่า
อืม
พันธุ์พื้นเมืองจะเหลือไหม
อืม
ไรเบอรี่จะเหลือไหม
ฮะ
เล็บนกจะเหลือไหม
อ่า
สังเกตจะเหลือไหมอ่านะ
อ่า
อ่าหอมสุรินจะเหลือไหม
อืม
มันมีแต่หอม GMO
อ่า
สัง GMO เล็บ GMO นะแล้วก็ต้องซื้อพันธุ์มอนซานโต้
อืม อ่า
แล้วที่หนักกว่านั้นนะ
ฮะ ฮะ
ถ้ามอนซานโต้มันร่วมกับร็อกกี้เฟลเลอร์มันจะเหลืออะไรครับ
ครับ
และตอนนี้มันร่วมกันแล้วนะ
อืม อืม
มันจะเหลืออะไร
คือคือ
ผลกระทบทางเศรษฐกิจที่ถามว่า
อืม
เออเราคิดกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
เราคิดบ้างหรือเปล่า
ในแง่การการที่เรากำลังเหมือนกับว่าเออตอนนี้โลกเขาต้องการสินค้าอินทรีย์เยอะเราก็เป็นตลาดเราก็เป็นแหล่งผลิตใหญ่มันจะกระทบกระเทือนด้วยไหมอาจารย์ตรงนี้
เอานะ
อืม
ทีนี้ การ การที่เรา กำลังรณรงค์นะเนื่องจากคนเนี่ย สูงวัยมากขึ้น
ครับ
นะเราต้องการที่จะบริโภคสิ่งที่เรียกว่า สารปลอดอินทรีย์สารปลอดสารพิษใช่ไหม
อ่าพวกออร์แกนิกทั้งหลายแหล่เนี่ยนะฮะ
ผลผลิตปลอดสารพิษ ใช่ไหม
อ่าฮะ
เราเนี่ย เรานี่นะ เป็นประเทศหนึ่ง
อืม
ที่ทั่วโลกมองเห็นศักยภาพ
ครับ
นะในการบรีดพันธุ์พื้นเมืองที่มันวันนี้นะเราบรีดได้เยอะนะแล้วก็สามารถเพิ่มผลผลิตจากพันธุ์พื้นเมืองได้เยอะนะ
อืม ครับ
แล้วพันธุ์พื้นเมืองนี่นะ มันมันมีข้อดีตรงนี้ครับ
ฮะ
พันธุ์พื้นเมืองที่เราที่เรามาจากทุกประเทศทั่วประเทศนะ มันเป็นพันธุ์ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมี
ครับ
เออเพราะว่า
อืม
เขาเรียกมันมีก็มีกฎของดาร์วินนะที่เรียกว่า
ฮะ
natural selection การเลือกเฟ้นโดยธรรมชาติ
อ่าคือมันก็เหมาะกับพื้นที่ตรงนี้อากาศแบบนี้อ่า
นะ เอ อเออนะผมยกตัวอย่าง ข้าวเล็บนกทางภาคใต้
ฮะอาจารย์อาจารย์ต้องยก
มันเป็นข้าวน้ำลึกอ่าเนาะ
ยกสั้นๆนะฮะอาจารย์เราเหลือเวลาอีกนาทีเดียว
อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้สรุปอย่างนั้นนะว่า
ฮะ
ภูมิประเทศของเรา
ฮะ
สภาพอากาศของเรา
อ่า
มันได้คัดเลือกพันธุ์มาชุดหนึ่ง
ครับ
นะพวกเหล่านี้ มันไม่จำเป็นต้องกินปุ๋ยเคมีเหมือนพันธุ์ปิ่นแก้วเนี่ยนะ
ฮะ ครับ
ไอ้มันมันมันอยู่ธรรมชาติมันโตมันได้
ครับ
คุณใส่ปุ๋ยเคมีก็มีผลอะไร
อืม
พันธุ์พวกนี้มันควรเก็บไว้นะ
อืม
มันเป็นพันธุ์ที่โตได้โดยไม่ต้องใช้สารเคมี
ครับ
อ่าดังนั้นการต้องการบริโภค พืชปลอดสารเนี่ยมันจึงเป็นจุดแข็งของเรานะแต่ถ้าคุณยอมรับไอ้
ครับ
GMO มาแพร่ระบาดนะ
อ่า
เราทำลายตัวเอง
ฮะ
มันมันจึงเข้าเกณฑ์ที่ อิงดานเขาพูดอะนี่แหละ the seed of destruction เรากำลังไปยอมรับเมล็ดพันธุ์ล้างทำลายเข้ามาประเทศเรามันทำลายเศรษฐกิจทำลายพันธุ์ของเราทำลายชาวบ้านทำลายการพึ่งตัวเองของเรา
อืม อืม ครับ
ซึ่งพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่ว่าเราควรพึ่งตัวเองด้วยเศรษฐกิจพอเพียง
อืม ครับ
ทำไมเราจะไปพึ่งมอนซานโต้ครับ
อืมอ่าอันนี้ก็เป็นข้อคิดที่อาจารย์ฝากไว้ในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า